สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Madam Teacher Takky ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะตั๊กกี้ก็จะพามาดูวิธีการดาวน์โหลดเพลงนะคะ ที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ผ่านช่อง YouTube นะคะ เพื่อที่จะนำไปเปิดประกอบการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ หรือว่าเปิดตอนที่เราไลฟ์สดก็ได้ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ให้ท่านเข้ามาที่ หน้าช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็กดไปที่ YouTube Studio ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามานะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เราก็กดขยายเมนูนิดนึงค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นคำว่า คลังเพลงและเสียงตรงนี้เลยนะคะ คลังเพลงและเสียง คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเพลงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพลงก็จะโชว์ชื่อแท็กนะคะ แล้วก็ประเภทอารมณ์ศิลปินระยะเวลานะคะ อะไรต่างๆนะคะ ทีนี้นะคะการเลือกเพลง ถ้าเราอยากจะเลือกแบบว่าให้เป็นหมวดหมู่นะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงขีด3ขีดนะคะ คลิกเข้ามาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นคำว่าค้นหาชื่อแท็กประเภทอารมณ์ ชื่อศิลปินระยะเวลาอะไรต่างๆนะคะ ถ้าท่านอยากเลือกเป็นประเภทนะคะ ท่านสามารถคลิกประเภทได้เลยค่ะ พอคลิกเข้ามาประเภทนะคะ ก็จะมีหลากหลายสไตล์เลยค่ะ หลากหลายประเภทเลยนะคะ ถ้าท่านชอบแนวไหนนะคะ ก็เลือกได้เลย สมมุติว่าตั๊กกี้เลือกแบบ คันทรีและโฟล์กนะคะ ก็ ติ๊กเลยค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าใช้นะคะ เห็นตรงประเภทไหมคะ ประเภทตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคันทรีและโฟล์กทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้ก็จะมีหลากหลายอารมณ์ค่ะ อารมณ์มีความสุขสงบสดใสอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเราอยากแยกประเภทอารมณ์เราก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงขีด3ขีดกดเข้าไปค่ะ พอกดเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นอารมณ์ค่ะ จากนั้นเราก็คลิกตรงอารมณ์เลยค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะเกรี้ยวกราดสดใสสงบหม่นหมองเร้าอารมณ์ ฟังมีความสุขแรงบันดาลใจอะไรต่างๆนะคะ สมมติว่าตั๊กกี้เลือกมีความสุขนะคะ ก็ติ๊กเลยค่ะ เหมือนกันนะคะกับการเลือกประเภท แล้วก็กดใช้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงประเภทแล้วก็อารมณ์ก็จะแยกเลยค่ะทีนี้ ก็ง่ายๆนะคะในการเลือกเพลงนะคะ ถ้าเราอยาก ใส่คำจำกัดความอะไรลงไป อยากเลือกประเภทอารมณ์ศิลปินอะไรต่างๆ เราสามารถกำหนดได้นะคะ ก็คือทำแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถฟังเพลงนะคะว่าเราชอบเพลงไหนอะไรยังไงนะคะ มากดตรงนี้เลยค่ะ ถ้าฟังนะคะวงกลมตรงนี้นะคะ สมมติว่าฟังทีละเพลงเพลงแรกนะคะ เราฟังไปเรื่อยๆ สมมติว่าเรายังไม่ชอบนะคะ ก็กดหยุดค่ะ ถ้าเรายังไม่ชอบก็กดหยุดตรงนี้นะคะ เพลงต่อมาค่ะ แล้วก็กดฟังอีกค่ะ สมมติว่าเราฟังไปเรื่อยๆ เราชอบเพลงนี้นะคะ แล้วก็กดหยุดหนึ่งครั้งค่ะ กดหยุดหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้ ดาวน์โหลดนะคะ เพื่อเป็นการไม่รบกวนนะคะ สมมติว่าเราฟังแล้วเราชอบเพลงนี้นะคะ เราก็กดตรงดาวน์โหลด เห็นลูกศรชี้ลงไหมคะ แล้วก็มีขีดหนึ่งขีด ก็คือกดตรงนี้เลยค่ะ ปั๊บ เห็นข้างล่างไหมคะ อันนี้ก็คือดาวน์โหลดแล้วนะคะ มาลงด้านล่างนะคะ สมมติว่าเราชอบเพลงอื่นๆนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะคะ ฟังเหมือนกัน แล้วก็ที่ดาวน์โหลดก็ที่เดียวกันนะคะ เราสามารถเลื่อนได้มีหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นนะคะ ไฟล์นี้จะไปอยู่ตรงไหนนะคะ จะไปอยู่ที่ไดรฟ์ C แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ เรากดไฟล์ขึ้นมาในแท็บ ด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ตรงไฟล์เราคำว่าดาวน์โหลด พอเราคลิกดาวน์โหลดขึ้นมาปุ๊บก็จะมาที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราโหลดแค่เพลงเดียว แต่ว่าถ้าเราโหลดหลายๆเพลงก็จะเรียงลงตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถ ย้าย เพลงที่เราโหลดนะคะ ไปไว้โฟลเดอร์ต่างๆ ตามที่เราได้จัดเตรียมไว้นะคะ ตรงจัดเก็บแล้วแต่ทุกๆท่านเลยนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เราก็จะได้เพลงที่จะไปเปิดประกอบทำคลิปวิดีโอต่างๆ ได้เลยแบบสบายใจนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ที่สามารถ จะนำเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ไปใช้ประกอบคลิปวิดีโอหรือว่า ในการไลฟ์สดต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ